ไม่รุ่งก็แยกทางครับ ว่าที่ teammate อดีตแชมป์โลกจาก Honda อย่างอเล็กซ์ มาเกซก็ได้ออกมาเปรยถึงความตื่นเต้นนะครับ ที่จะกระซิบให้ชาวโลกนั้นอาจจะต้องถอนหายใจอีกครั้งกับอนาคตของอดีตแชมป์โลกจาก Honda อย่างมาร์ค มาเกซที่อาจจะได้เห็นมาร์ค มาเกซกับการแข่งขันในฤดูกาล 2024 เป็นฤดูกาลสุดท้ายนะครับในอาชีพการเป็นนักแข่งรถกับการแข่งขันในรายการ MotoGP ในฤดูกาล 2023 นะครับหลังจากที่มาร์ค มาเกซนั้นหายจากอาการบาดเจ็บทั้งหมดทั้งมวลและก็ได้พยายามที่จะกลับมาทวงผลงานกับตำแหน่งที่ดีที่สุดกับการเป็นนักแข่งรถที่ดีที่สุดในโลกแต่ก็ดูเหมือนว่ารถและโชคชะตานั้นยังไม่เห็นใจอดีตแชมป์โลกคนนี้นะครับและการทำงานกับทีมเกรซินี่ในฤดูกาล 2024 แน่นอนครับว่ามันอาจจะเป็นตัวชี้วัดอนาคตของอดีตแชมป์โลกอย่างมาร์ค มาเกซกับบทบาทการเป็นนักแข่งรถในรายการ MotoGP ในอนาคตครับแต่อย่างไรก็ตามน้องชายอย่างอเล็กซ์ มาเกซนั้นก็ได้ออกมายืนยันนะครับว่าการที่มาร์ค มาเกซนั้นจะได้สัมผัสรถแข่งของดูคาติย้ำด้วยนะครับว่ามาร์คจะติดใจรถของดูคาติอย่างแน่นอนครับเพราะว่ามันคือรถแข่งที่สามารถตั้งค่าได้ตามใจที่นักแข่งนั้นต้องการและยังรวมถึงการขับขี่ที่สามารถเป็นสไตล์ของตัวเองและมีความธรรมชาติในการขับขี่พร้อมที่จะให้สัญชาตญาณของนักแข่งนั้นได้เปล่งประกายออกมากับการทำเวลาแต่ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันครับกว่าที่มาร์ค มาเกซจะได้สัมผัส Desmosedici หรือว่ารถแข่งของดูคาตินั่นก็คือหลังจากที่จบการแข่งขันนะครับในฤดูกาล 2023 กับโปรแกรมการทดสอบอย่างเป็นทางการอย่างที่สนามบาเลนเซียนะครับและนอกจากนี้นะครับอเล็กซ์ มาเกซนั้นก็ยังออกมาให้ความเห็นนะครับเขาบอกว่าทุกคนนั้นยังจะต้องตามลุ้นครับว่ามาร์ค มาเกซนั้นจะได้เซ็นสัญญากับเกรซินี่หรือเปล่านะครับก่อนจบฤดูกาล 2023 และที่จริงแล้วมาร์คเองนั้นก็ยังมีสัญญาอยู่กับ Honda นะครับจนจบการแข่งขันในฤดูกาล 2024 ถึงแม้ว่าจะประกาศแยกทางกันกับ HRC แล้วก็ตามแต่ก่อนหน้านี้นะครับด้วยสปิริตของ Honda นั้นก็ได้ไฟเขียวให้มาร์ค มาเกซนะครับสามารถลงทำการทดสอบกับรถของ Desmosedici หรือว่ารถแข่งของดูคาติได้นะครับหลังจากที่จบการแข่งขันในฤดูกาล 2023 กับโปรแกรมทดสอบ Valencia Test นั่นเองนะครับและนอกจากนี้นะครับอเล็กซ์ มาเกซนั้นก็ยังเปิดเผยอีกครับว่ามาร์ค มาเกซยังมีการกระซิบนะครับว่าผลงานในฤดูกาล 2024 นั้นมันอาจจะเป็นตัวตัดสินอนาคตของมาร์ค มาเกซก็สามารถเป็นไปได้ครับถ้าหากว่าทุกอย่างนั้นมันออกมาไม่ดีมันอาจจะทำให้มาร์ค มาเกซตัดสินใจง่ายขึ้นครับเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองหรือว่าตัดสินใจ retire และหันไปทำบทบาทอื่นนะครับกับการแข่งขันในรายการ MotoGP และอีกอย่างครับถ้าหากว่าผลงานในฤดูกาล 2024 ของมาร์ค มาเกซออกมาไม่ดีทุกคนนั้นจะได้เห็นมาร์ค มาเกซกับรถของเกรซินี่เป็นปีสุดท้ายด้วยนะครับในรายการ MotoGP ซึ่งมันก็อาจจะสร้างความตกใจให้กับแฟนๆในรายการ MotoGP แฟนๆของมาร์ค มาเกซและแฟนๆของ Motorsport เป็นอย่างมากครับเพราะใครหลายคนนั้นก็เชื่อนะครับว่ามาร์ค มาเกซนั้นคือตัวสีสันนะครับกับการแข่งขันสร้างความหวาดเสียวและความตื่นเต้นตื่นตาใจนะครับกับการแข่งขันมากๆและนอกเหนือจากนี้นะครับอเล็กซ์ มาเกซนั้นก็ยังยืนยันเอาไว้เลยนะครับว่า ตัวของน้องชายนั้นยังสัมผัสได้ถึงความสนุกสนานที่มีอยู่ในตัวของมาร์ค มาร์เกซนะครับกับการทำงานในรายการ MotoGP อยู่นะครับและมั่นใจเป็นอย่างมากเลยครับว่ามาร์ค มาร์เกซนั้นจะ enjoy อย่างมากครับกับการทดสอบในบาเลนเซีย Test ก็มารอติดตามชมนะครับว่ามาร์ค มาร์เกซอดีตแชมป์โลก 8 สมัยจาก Honda จะมาประทับกับการทำเวลานะครับบน Desmosedici ครั้งแรกในรอบทศวรรษและมันยังเป็นการจับรถดูคาติครั้งแรกของมาร์ค มาร์เกซด้วยนะครับจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามต่อไปครับครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ